ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝากให้เขาดีๆแบบโคตรเสียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างเรอัล โซเซียดาด พบบาร์เซโลนาในศึกลาลิกาสเปนในเวลา 02.30 น.เรอัล โซเซียดาดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาโดยเจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดฟอร์มของพวกเขา5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะ3เสมอ2เกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาผลงานของพวกเขาดูแผ่วลงมาหน่อย2เกมล่าสุดไม่สามารถเก็บชัยมาได้เกมนี้ต้องเอาฟอร์มเก่งกลับมาได้ครับมองดูแล้วคู่นี้สูสีมากแต่เทไปทางบาร์เซโลนามากกว่าเฮียช้างเรามากฟันธงบาร์เซโลนามีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ